สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน คลิปนี้เป็นการสปอยหนังเรื่อง ภาพซ่อนผี ก่อนที่จะเข้าไปรับชมผมขอคนละหนึ่งไลค์นะครับ ภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นเรื่องราวที่เริ่มต้นจากสาวชุดแดงที่ในเวลานี้ เธอมีสิ่งชั่วร้ายกำลังตามรังควานเธออยู่ ซึ่งก็คือวิญญาณคำสาปในตำนานของเมย และเธอก็ถูกวิญญาณอาฆาตของเมยตามจัดการแก้แค้นจนได้ นางเอกที่กำลังศึกษาเรื่องคำสาปของเมยอยู่นั้น เธอเป็นนักเขียนและต้องการนำเรื่องคำสาปของวิญญาณอาฆาตของเมยมาเขียนเป็นหนังสือ เธอศึกษาจากวิดีโอของศาสตราจารย์คิม ที่ไปสัมภาษณ์ชาวบ้านที่เวียดนามเกี่ยวกับเรื่องนี้ นางเอกรู้ว่าโซยอนเพื่อนสนิทของเธอก็อยู่ที่เวียดนามด้วยเช่นกัน ดังนั้นเธอจึงอยากที่จะไปที่นั่น ซึ่งเมื่อนางเอกไปหาเพื่อนเก่าที่เป็นคู่รัก พวกเธอก็ไม่อยากให้นางเอกไปที่เวียดนามเพื่อไปหาโซยอน เพราะในอดีต3 ปีที่แล้ว พวกเธอกระทำบางอย่างกับโซยอนไว้อย่างเจ็บปวดมาก ส่วนนางเอกก็เอาเรื่องของโซยอนเพื่อนสนิทมาเขียนเป็นหนังสือ ความลับและเรื่องหลอกลวง เพื่อหาเงินเข้ากระเป๋าของตัวเอง คู่รักถ่ายรูปให้นางเอกเอาไปให้โซยอนได้ดูที่เวียดนาม เพื่อให้โซยอนได้รู้ว่า พวกเธอรักกันดีแค่ไหน นางเอกบินไปที่เวียดนามและได้เจอกับโซยอนที่ดูเปลี่ยนไปมาก โซยอนสวยขึ้นและดูมั่นใจมากขึ้น จนนางเอกจำแทบไม่ได้ เธอเข้าไปกอดนางเอกและบอกว่าคิดถึงนางเอกมากๆ ไม่ได้เจอกันตั้ง3 ปี เมื่อขึ้นรถนางเอกก็เข้าเรื่องชวนโซยอนคุยแต่เรื่องของตำนานคำสาปของเมย โซยอนเล่าให้นางเอกฟังว่า เมยในสมัยที่เป็นเด็กสาว เธอเป็นลูกสาวคนที่10ของครอบครัว แต่เมยไม่ได้สาปแช่งเป็นตั้งแต่เด็ก เรื่องราวของเมยไปถึงหูของชาวบ้าน จึงทำให้ชาวบ้านนั้นต่างกลัว และผนึกวิญญาณของเธอไว้ในรูปภาพ แต่คาถานั้นได้ถูกทำลายลง ดังนั้นคำสาปแช่งจึงเริ่มต้นขึ้น ในวันที่ 15 ค่ำพระจันทร์เต็มดวง และจะมีผลต่อไปอีก 15 วัน ซึ่งนางเอกเธอก็สงสัยว่า ถ้ามันมีคำสาปแช่งแบบนั้นอยู่จริง แล้วทำไมถึงไม่มีคนตายเลยล่ะ นี่มันก็ผ่านมาตั้ง100 ปีแล้วนะ แล้วโซยอนไปรู้เรื่องนี้มาจากไหน โซยอนเธอก็บอกว่ารู้มาจากศาสตราจารย์คิม นางเอกก็พยายามจะขอพบศาสตราจารย์ แต่โซยอนก็บอกว่าศาสตราจารย์น่ะกลับเกาหลีไปแล้ว และโซยอนก็ไม่มีเบอร์ติดต่อแล้วด้วย นางเอกเข้าไปนอนในโรงแรมห้องพัก เธอเห็นว่าโซยอนนั้นนอนหลับอยู่ เธอจึงคิดที่จะเข้าไปอาบน้ำ แต่แล้วก็พบว่าจู่ๆฝักบัวก็เปิดขึ้นมาเอง นางเอกก็ไม่คิดอะไร รีบเดินไปปิดมัน แต่แล้วเมื่อเธอเดินออกมาจากห้องน้ำ เธอก็พบว่าฝักบัวดันเปิดขึ้นมาอีกครั้ง เธอไม่กล้าที่จะเดินเข้าไปในห้องน้ำจึงค่อยๆเปิดม่านเพื่อมองดูในห้องน้ำแทน นางเอกพบกับผีสาวหน้าดำสนิทยืนอยู่ตรงกระจกนางเอกตกใจมากล้มลงไปที่เตียงพยายามจะปลุกโซยอนแต่คนที่นอนอยู่บนเตียงกลับไม่ใช่คนเช่นกันนางเอกกลัวมากพยายามจะวิ่งหนีออกไปจากห้องพักจนโซยอนเปิดประตูเข้ามาเธอไม่ได้อยู่ในห้องพักนี้ตั้งแต่แรกแล้วล่ะนางเอกเมื่อเห็นโซยอนก็ไม่กล้าที่จะเล่าเรื่องนี้ให้โซยอนได้รู้ วันต่อมาโซยอนก็พานางเอกไปยังบ้านของเธอที่เวียดนามเธออยู่คนเดียวในบ้านที่หลังใหญ่มาก โซยอนไม่ให้นางเอกขึ้นไปยังห้องวาดรูปของเธอที่ชั้นบนเธอจัดห้องนอนให้กับนางเอกอย่างน่าอยู่มากทั้งคู่ล่องเรือมายังสถานที่ที่เกิดเหตุการณ์ของเมยโซยอนเล่าให้นางเอกฟังต่อไปว่า เมยเธอเป็นหญิงสาวจนๆคนหนึ่งเธอตกหลุมรักกับจิตรกรคนหนึ่งที่หล่อมากกำลังยืนวาดรูปให้กับเมยอยู่ต่อมาทั้งคู่ก็ได้รักกันเขาได้มอบแหวนให้กับเมยไว้หนึ่งวงเพื่อแสดงถึงความรักซึ่งเหมยเองก็รักเขามากเช่นกันแต่แล้วพ่อหนุ่มคนนั้นก็ดันมีคู่มั่นคู่หมายอยู่แล้วซึ่งเป็นคนที่ฐานะเท่าเทียมกันจิตรกรต้องจากเหมยไปทั้งๆที่ยังวาดรูปของเธอไม่เสร็จ หลังจากคู่มั่นสาวได้รู้เรื่องเธอก็วางแผนใส่ร้ายว่าเหมยเธอเป็นปีศาจที่คอยล่อลวงหนุ่มๆด้วยใบหน้าที่งดงามของเธอชาวบ้านจึงได้หลงเชื่อไม่เข้ามาใกล้บริเวณบ้านของเหมยอีกเลย จึงทำให้คู่มั่นสาวจ้างชายฉกรรจ์เข้ามาที่บ้านของเหมยและจับเธอหักขาไม่ให้เดินออกไปไหนและยังพยายามจะถอดแหวนของเหมยเมื่อถอดไม่ได้สักทีก็เลยหักนิ้วเหมยซะเลยคู่มั่นสาวเธอโหดมากใช้น้ำกรดสาดเข้าไปที่ใบหน้าของเหมยจึงทำให้เธอเสียโฉมหลังจากนั้นเหมยเธอก็ไม่กล้าที่จะสู้หน้าจิตรกรอีกเลยเหมยแค้นใจเธอจึงฆ่าตัวตายความแค้นของเธอมันจึงกลายเป็นคำสาปในวันขึ้น15ค่ำเหมยจะกลายเป็นผีและกลับมาแก้แค้นอีกครั้ง เมื่อนางเอกได้อยู่คนเดียวในบ้านของเหมยเธอเดินเข้าไปในห้องจนได้เจอกับรูปที่ผนังเธอคิดว่านี่ต้องเป็นเหมยแน่ๆเธอจึงถ่ายรูปเก็บเอาไว้ นางเอกกลับมาที่บ้านโซยอนเมื่อเธอกำลังดูรูปอยู่นั้นจู่ๆวอลเปเปอร์ที่กำแพงมันก็ค่อยๆหลุดออกมาอย่างช้าๆนางเอกตกใจรีบเข้าไปตบให้มันติดอย่างเก่าเธอคิดว่าบ้านนี้ต้องมีผีแน่ๆเช้าวันต่อมานางเอกก็รีบไปปลุกโซยอนเพื่อไปยังที่ทำงานของศาสตราจารย์คิมเพื่อจะได้อะไรกลับมาบ้างโซยอนก็ขู่เรื่องผู้ช่วยของศาสตราจารย์ว่าเธอร้ายนักนิสัยไม่ค่อยจะดีให้นางเอกระวังตัวไว้เมื่อเจอกับผู้ช่วยนางเอกก็แกล้งทำเป็นปวดขี้เพื่อขอเข้าห้องน้ำผู้ช่วยที่ว่าโหดแต่ที่ไหนได้กลับเอาทิชชู่มาให้กับนางเอกเพื่อให้ขี้ได้อย่างสะดวก เมื่อนางเอกเข้ามาในห้องศาสตราจารย์จู่ๆกระดิ่งมันก็สั่นเหมือนจะบอกนางเอกว่าของสำคัญอยู่บนโต๊ะ นางเอกจึงได้หนังสือเกี่ยวกับเหมยกลับมาหนึ่งเล่ม นางเอกอ่านหนังสือเกี่ยวกับเหมยจึงได้รู้ว่าคาถาสะกดวิญญาณของเหมยถูกทำลายเมื่อสมัยปลายสงครามโลกครั้งที่สองทหารญี่ปุ่นได้ยกกำลังเข้าไปปล้นวัดแต่ดันเผลอทำหมุดที่ปักรูปของเหมยหล่นลงมาเพราะฉะนั้นรูปของเหมยยังอยู่ในประเทศนี้แน่นอนคำสาปของเหมยก็ยังอยู่ด้วยคนที่ขอให้เหมยแก้แค้นให้จะต้องมีข้อแม้อยู่อย่างหนึ่งก็คือจะต้องมีสิ่งหนึ่งมาตอบแทนเหมยซึ่งนั่นก็คือร่างของมนุษย์ เมื่อโซยอนรู้แบบนี้ก็พานางเอกไปดูรูปเลียนแบบของเหมยเมื่อไปถึงคนวาดภาพเลียนแบบก็ไม่กล้าให้ดูเพราะไม่อยากไปยุ่งกับภาพนั้นแล้วแต่โซยอนก็เดินไปกระซิบข้างหูเป็นภาษาเวียดนามและมองมาที่นางเอกจนคนวาดภาพนั้นยอมให้ดูจนได้เพราะโซยอนเธอโกหกไปว่านางเอกถูกคำสาป เมื่อขึ้นไปดูก็ปรากฏว่าภาพนั้นถูกปิดตาไว้เพราะคนวาดภาพกลัวเวลามองตาของเมยมันเหมือนกับว่ากำลังถูกเธอสะกดอยู่ ซึ่งเมื่อนางเอกเห็นภาพวาดเลียนแบบอันนี้เธอก็รู้แล้วแหละว่าภาพวาดของเมยจริงๆแล้วอยู่ที่ไหนก็อยู่ที่บ้านเหมยนั่นแหละ นางเอกรีบเอารูปที่เธอถ่ายไว้ให้กับโซยอนได้ดูแต่มันก็ไม่มีซะแล้วมันหายไปแล้ว โซยอนคิดว่านางเอกคงจะโดนผีเหมยหลอกเข้าให้แล้วล่ะ เธอชวนนางเอกไปเที่ยวผับเพื่อผ่อนคลายและที่นี่นางเอกก็ได้เจอกับเพื่อนชาวเวียดนามอีกสองคนของโซยอน เมื่อดื่มกันไม่ได้สักพักก็มีฝรั่งหนุ่มหล่อคนหนึ่งมองมาที่โต๊ะของนางเอกนางเอกเธอก็ชอบอยู่เหมือนกันเธอคิดว่าฝรั่งคนนั้นชอบเธอแน่ๆแต่ที่ไหนได้เขาดันชอบโซยอนซะอย่างนั้นเขาชวนโซยอนไปเต้นด้วยกันนางเอกก็รู้สึกไม่อยากให้โซยอนไปเธออิจฉาโซยอนเล็กน้อยและบอกไปว่าเป็นห่วงเธอกลัวว่าฝรั่งจะคิดลวนลามโซยอนแต่โซยอนกลับไม่สนใจเธอไปเต้นกับฝรั่งอย่างสนุกสนานมากเลยทีเดียวนางเอกมองไปที่โซยอนและคิดว่าข่าวลือที่เธอเขียนไปในหนังสือคงจะเป็นจริงที่ว่าโซยอนนั้นเป็นผู้หญิงร่าน และในระหว่างที่นางเอกกำลังหลับอยู่นั้นก็มีอะไรบางอย่างกำลังคืบคลานมาหานางเอกจนเธอนั้นรู้สึกตัวนางเอกทำใจดีสู้เสือหันกลับหลังไปแต่เธอก็ไม่พบอะไรเธอเริ่มได้ยินเสียงเด็กวิ่งรอบห้องของเธอเต็มไปหมดนางเอกเดินลงมาดูข้างล่างเธอก็พบกับเด็กสาวคนหนึ่งกำลังนั่งทำหน้าเศร้าอยู่และก้มหน้าลงร้องไห้ นางเอกยื่นมือเข้าไปเพื่อปลอบเธอแต่ทันใดนั้นเด็กสาวก็เงยหน้าขึ้นมาหน้าของเธอนั้นเละมากนางเอกตกใจตื่นขึ้นมานี่เธอฝันไปแล้วหรือเนี่ยเด็กสาวคนนั้นก็คือเหมยในวัยเด็กนั่นเอง โซยอนนั่งเช็ดตัวให้กับนางเอกเพราะเห็นว่าเธอไม่สบายแต่แล้วเธอก็ผูกเชือกนางเอกไว้ทั้งแขนและทั้งขาเพื่อไม่ให้นางเอกหนีไปไหนได้โซยอนหยิบมีดขึ้นมาเธอแค้นที่นางเอกแอบหักหลังเธอเรื่องแฟนเก่าที่เกาหลี โซยอนเข้าไปหั่นเส้นผมของนางเอกโซยอนแค้นนางเอกมากจึงไปหยิบน้ำกรดมาเพื่อหวังจะราดใส่หน้านางเอกนางเอกพยายามดิ้นรนเพื่อที่จะหนีโซยอนออกไปให้ได้โซยอนแค้นเรื่องที่นางเอกเขียนเรื่องโกหกลงไปในหนังสือเพื่อเงินเท่านั้นซึ่งมันก็ทำให้โซยอนเจ็บปวดมากนางเอกโดนน้ำกรดสาดลงใส่หน้าเข้าไปเต็มๆจนเธอตื่นขึ้นมาอีกรอบจนได้เธอฝันกลางวันในบ้านนี้ไปสองรอบเต็มๆอย่างน่ากลัวมาก วันต่อมานางเอกไปเคาะประตูหาผู้ช่วยศาสตราจารย์อีกรอบเธอเข้าไปตีซี้โดยให้ผ้าพันคอจนผู้ช่วยนั้นยอมคุยกับเธอจนได้ผู้ช่วยบอกว่าที่ศาสตราจารย์ออกมาค้นคว้าเรื่องของเหมยนั้นก็เพราะโซยอนถ้าเธออยากรู้อะไรมากกว่านี้เดี๋ยวฉันจะพาเธอไปที่บ้านของศาสตราจารย์ นางเอกกลับมาที่บ้านเพื่อมาขอโซยอนไปที่บ้านของศาสตราจารย์เธอสังเกตเห็นขาของโซยอนหันออกมาแต่ทำไมตัวของโซยอนนั้นถึงหันหลังล่ะนางเอกเปิดออกดูก็เห็นเป็นดังนั้นนางเอกกลัวมากแต่ทำใจสู้ด้วยการเอามือจะเข้าไปแตะโซยอนเพื่อเรียกโซยอนให้หันมาแต่โซยอนกลับมาอยู่ข้างหลังเธอนางเอกก็ยิ่งตกใจเข้าไปอีก เมื่อหันกลับไปอีกรอบมันก็กลับกลายเป็นเสื้อสีม่วงที่โซยอนซื้อมาให้นางเอกเท่านั้นโซยอนให้นางเอกสวมชุดนี้เพื่อลงไปงานปาร์ตี้ไวน์กับเพื่อนๆของเธอที่นี่ ดังนั้นนางเอกจึงอดไปตามแผนแล้วล่ะ โซยอนแต่งหน้าให้กับนางเอกและชวนเธอไปสนุกด้วยกันและเมื่อลงมาข้างล่างนางเอกก็ไม่ค่อยจะสนุกเพราะได้แต่นั่งมองพวกเขาคุยกันอย่างเดียว ซึ่งสักพักฝนมันก็ตกทุกคนจึงเข้ามาหลบฝนในบ้าน นางเอกเช็ดตัวจนเสร็จแล้วเธอก็จะเดินมาตามหาโซยอนแต่ก็หาไม่เจอและก็มาเจอกับเพื่อนทั้งสองคนนางเอกถามว่าโซยอนอยู่ที่ไหนเพื่อนก็ตอบว่าเธอนอนหลับอยู่ในห้องนอนของเธอนางเอกแปลกใจว่าทำไมเพื่อนทั้งสองคนนี้พูดเกาหลีได้เพื่อนทั้งสองคนกลับตอบมาว่าไม่นี่เธอต่างหากที่พูดภาษาเวียดนามนางเอกก็ตกใจมองไปที่กระจกก็พบว่าเธอนั้นกลายเป็นเหมยไปซะแล้ว และหันมาอีกทีเพื่อนทั้งสองคนก็กลายเป็นผีไปด้วยเช่นกัน นางเอกแทบช็อกจนสะดุ้งตื่นขึ้นมาอีกรอบจนได้ นางเอกได้เข้าไปสำรวจในห้องพักของศาสตราจารย์เธอได้เจอกับสถานที่วัดเก่าแก่แห่งหนึ่งที่ทหารญี่ปุ่นเข้าไปทำลาย และซีดีบันทึกการสัมภาษณ์ของคนที่ถูกคำสาป พวกเธอมักจะนอนไม่หลับและมองเห็นเหมยอยู่บ่อยๆเหมือนกับนางเอกไม่มีผิด และได้ฟังการสัมภาษณ์ของคุณยายที่โซยอนนั้นแอบลบทิ้งไป คุณยายได้บอกว่าอย่าปลุกเหมยขึ้นมาไม่อย่างนั้นละก็คนจะตาย เมื่อนางเอกรู้แบบนี้แล้วก็รีบกลับบ้านไปคุยกับโซยอน เมื่อขึ้นไปบนห้องวาดรูปของโซยอนและได้เห็นว่าโซยอนได้อ่านหนังสือที่นางเอกเขียนไว้ทั้งหมดแล้วโซยอนขีดเส้นสีแดงๆเอาไว้ตรงคำที่นางเอกเขียนใส่ร้ายเธอสักพักโซยอนก็ขึ้นมาแล้วก็บอกว่าข้อความที่นางเอกเขียนในหนังสือนั้นมันห่างไกลกับความเป็นตัวตนของเธอมากดังนั้นเธอจึงไม่เชื่อว่าคนที่นางเอกเขียนในหนังสือนั้นจะเป็นเธอได้โซยอนมองว่านางเอกอาจจะสร้างเรื่องโกหกขึ้นมาเอง โซยอนลากนางเอกออกมาคุยเธอถามว่านางเอกชอบจีฮุนเหมือนกันใช่ไหม จีฮุนก็คือแฟนเก่าของโซยอนที่ในตอนนี้มีแฟนใหม่ไปแล้วนางเอกก็รีบปฏิเสธทันทีและพูดถึงเรื่องที่โซยอนโกหกเรื่องศาสตราจารย์และเรื่องคำสัมภาษณ์ของคุณยายที่โซยอนแอบตัดทิ้งไป โซยอนตัดบทเรื่องที่เธอโดนจีฮุนนัดเจอที่สวนสาธารณะในเวลาที่ปลอดคนวันนั้นโซยอนไปหาแต่เธอกลับเจอชายฉกรรจ์3คนด้วยกันเข้ามาทำไม่ดีไม่ร้ายกับเธอโซยอนรีบหนีไปจนมาเจอกับจีฮุนที่มาตามเจอเหตุการณ์เข้าพอดีแต่แล้วจีฮุนกลับเผยท่าแท้ออกมาเขามาพร้อมกับแฟนใหม่และสั่งให้คนโฉดทั้ง3คนมาลุมข่มขืนโซยอนและยังถ่ายวิดีโอไว้อีกด้วยเพื่อกันไม่ให้โซยอนตามมายุ่งกับเขาและแฟนใหม่โซยอนมีภาพลักษณ์เป็นผู้หญิงร่านหลังจากวันนั้นซึ่งก็ทำให้เธอนั้นแค้นมากเมื่อนางเอกรู้แบบนี้แล้วเธอก็เสียใจมากเธอไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อนซึ่งเรื่องนี้มันจึงทำให้โซยอนต้องหนีมาอยู่เวียดนามคนเดียว โซยอนมอบแหวนบางอย่างให้กับนางเอกและบอกให้เธอไปที่วัดจะได้รู้เรื่องราวของเหมยมากขึ้น นางเอกเลือกที่จะไปวัดกับผู้ช่วยของศาสตราจารย์เพราะโซยอนเกิดป่วยกระทันหัน เมื่อไปถึงที่นั่นก็มีพระรูปหนึ่งที่อยู่มานานแล้วเล่าให้ฟังถึงเหตุการณ์ตอนที่จิตรกรหนุ่มทำทีมาเรียกให้เหมยออกมาเมื่อเหมยออกมาเขาตั้งใจที่จะวาดรูปเหมยให้เสร็จสมบูรณ์แต่ทันใดนั้นเหมยเธอก็ได้รู้ว่าจิตรกรหนุ่มและคู่หมั้นนั้นหลอกเธอให้โดนพระหลายรูปเข้ามาทำพิธีเพื่อสะกดวิญญาณของเธอเหมยถูกสะกดวิญญาณไว้ที่รูปภาพจนสำเร็จไม่สามารถออกไปทำร้ายคนได้อีกแค่ออกมาหลอกหลอนปรากฏตัวให้คนหัวลุกเล่นเท่านั้น พระบอกให้นางเอกรีบจัดการสะกดวิญญาณของเหมยและบอกว่าตอนนี้โซยอนก็คือเหมยพระให้หมุดสะกดวิญญาณกับนางเอกเพื่อกลับไปจัดการและในระหว่างทางกลับนางเอกก็ได้ถามกับผู้ช่วยว่าจะให้จัดการยังไง ผู้ช่วยก็บอกว่าให้ใช้หมุดเนี่ยแทงลงไปที่หัวใจของโซยอน ซึ่งนางเอกก็ทำไม่ได้อยู่แล้ว ผู้ช่วยสาวจึงตัดบทเลือกที่จะให้นางเอกเดินทางกลับเกาหลีซะยังจะดีกว่า และลืมๆเรื่องพวกนี้ไปซะ ผู้ช่วยจะกลับไปจัดการเอง แต่ทันใดนั้นก็มีคนเข้ามาตัดหน้ารถของผู้ช่วย รถถล้มลงไปจนผ้าพันคอไปติดที่ล้อของรถที่กำลังหมุนอยู่ ผ้าพันคอจึงกลายเป็นผ้าที่รัดคอจนตายไปในที่สุด นางเอกจึงต้องเป็นคนที่เก็บหมุดเอาไว้เอง และเดินทางกลับมาที่บ้านของโซยอน เมื่อมาถึงนางเอกก็ไม่พบใครอยู่ในบ้าน เธอขึ้นไปยังห้องทำงาน และได้ลองดึงวอลเปเปอร์ออก นางเอกก็พบว่ามันมีประตูห้องลับอยู่ และเมื่อนางเอกเปิดประตูร่างของศาสตราจารย์ก็หลุดออกมาจากประตูนั่น ศาสตราจารย์ได้ตายไปซะแล้ว นางเอกพบรูปหนึ่งใบที่ตัวของศาสตราจารย์ ข้างหลังรูปเขียนไว้ว่า ความตายเป็นจุดเริ่มต้นของคำสาป นางเอกลองเดินเข้าไปดูในห้องลับ และเธอก็ได้เจอกับรูปของเหมยของจริงอยู่ที่นี่ โดยทหารญี่ปุ่นเป็นคนเอามาเก็บไว้ที่นี่ และวันนี้ก็เป็นวันขึ้น15ค่ำซะด้วย นางเอกพบว่าแหวนที่โซยอนให้กับเธอมันก็คือแหวนของเหมยนั่นเอง เหมยปรากฏตัวออกมาจากรูปให้นางเอกได้เห็น และตรงเข้ามาจะจัดการนางเอก แต่ทันใดนั้นเมื่อนางเอกหันหลังกลับไป เหมยก็หายไปซะแล้ว แต่เป็นโซยอนที่ปรากฏตัวในห้องนี้แทน โซยอนเดินเข้ามาใกล้ๆนางเอกและขอให้นางเอกแทงเธอซะ แต่นางเอกก็ทำแบบนั้นไม่ได้จริงๆ ดังนั้นโซยอนจึงให้เหมยปรากฏตัวออกมา จนนางเอกเผลอแทงโซยอนเพื่อป้องกันตัว โซยอนถูกแทงลงไป แต่เธอกลับดีใจหัวเราะออกมา เพราะการตายของเธอคือจุดเริ่มต้นของคำสาป และสิ่งที่แลกเปลี่ยนเพื่อให้คำสาปเป็นจริงก็คือ ร่างกายของนางเอกที่ผีอย่างเหมยต้องการ เหมยดึงร่างของนางเอกขึ้นไป เพื่อกลับกลายเป็นมนุษย์อีกครั้ง โซยอนยอมตายเพื่อให้คำสาปได้เริ่มต้นขึ้น และหลังจากนั้น 15 วันนางเอกก็กลับมาที่เกาหลี เธอได้เจอกับชายฉกรรจ์ทั้ง3คนที่ยังมีนิสัยชั่วเหมือนเดิม คือชอบแอบถ่ายคลิปในห้องน้ำ เธอจึงเข้าไปจัดการสไตล์เรียบทุกคน และคนต่อมาก็คือแฟนใหม่ของจีฮุน เธอกำลังนั่งทำงานอยู่คนเดียวในออฟฟิศ เมยก็เข้ามาอยู่ใต้โต๊ะของเธอ และลากเธอลงมาอยู่ในนรกด้วยกัน นางเอกโทรไปนัดจีฮุนออกมาเจอที่สวนสาธารณะ เมยจัดการลากจีฮุนไปยังจุดที่เขาทำร้ายโซยอน และจับจีฮุนผูกคอตายที่นั่นเพื่อชดใช้กรรมที่ทำไว้ เมื่อทุกคนถูกฆ่า เมยก็เผาทุกอย่างเกี่ยวกับตัวเองทิ้งให้หมด และใช้ชีวิตเป็นมนุษย์ในร่างของนางเอกตลอดไป หากผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับ สวัสดีครับ